ประเภทหนังที่เราอยากดูจะบ่งบอกถึงพลังงานที่เราขาดในคลื่นพลังงานของเราค่ะ ถ้าช่วงนี้คุณอยากดูหนังรักโรแมนติก อาจเป็นเพราะว่าลึกๆแล้วคุณโหยหาความรักและรู้สึกเหงา ไม่ว่าคุณจะเหงาจากการเป็นโสด หรือเหงาแม้ว่าคุณจะมีคู่ ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกอยากดูหนังตลก อาจเป็นเพราะว่าชีวิตของคุณมีแต่พลังงานความเครียด คุณเลยต้องการพลังงานความสดชื่นเข้ามาในชีวิตของคุณ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณในช่วงนี้มีแต่ความเรียบง่าย ไม่มีสีสัน ไม่มีอะไรตื่นเต้น คุณอาจจะอยากดูหนังแอคชั่น ดูหนังฆาตกรรม ดูหนังดราม่า หรือแม้แต่ดูหนังผี เพราะหนังประเภทนี้จะกระชากอารมณ์ผู้ดู และทำให้ร่างกายผลิตสารอะดรีนาลินค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นคนกลัวผี เชื่อเรื่องผี แต่ชอบดูหนังผี อาจเป็นเพราะว่าลึกๆแล้วคุณไม่เคยมีประสบการณ์ตรงกับการเห็นผี คุณเลยชอบดูหนังผีเพื่อไปเติมเต็มข้อสงสัย และเติมเต็มในความเชื่อเรื่องผีของคุณ